สวัสดีพี่น้องป้องปาย วันนี้บ่าวช้างพาพี่น้อง มาไหว้พระ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ นี่ก็เป็นรอบที่สองของบ่าวช้างที่ได้มานะครับเนาะ มารอบแรกก็คือมื้อเสาร์ห้านะครับมา วัดพระธาตุหมื่นหิน มาช่วงนั้นกัน เพิ่นมีพิธีปลุกเสกพระนะครับ คนย่างหลายเราก็รถจนไม่มองจอดนะครับ มามื้อนี้ก็ ตั้งใจว่าสิมา เบิ่งวัตถุมงคล จากทางวัดเพิ่นเนาะครับแล้วก็มาไหว้วัดพระธาตุน้ำครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับเบิ่งระยะทางน้ำกันไปจังไดมาจังไดครับ นี่ครับ วัดไปน้ำปลาน้ำดงที่ไหนครับ ทางไปวัดพระธาตุด้วยครับนี่ ทางมากมื้อนี้ก็อากาศดีนะครับฝนฟ้าตกเย็นสำบาย ทางพุ่นก็มืดอยู่ครับ นี่แหละครับลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับไปเจอกันอยู่ทางเขาวัดนะครับผม ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับทางเขาวัดพระธาตุหมื่นหินนี่ วัดพระธาตุหมื่นหินนี่ครับ ก็เป็นธงหน้าครับเป็นป่าไม้สวนยางทั่วไปนี่นะครับ เพิ่น มีนิมิตเนาะครับนิมิตว่าจะมาสร้างวัดอยู่ใน ป่าในดงแถวนี้ครับเพิ่นก็เลยได้มาสร้าง ครับวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับบ่มี อหย่างรถก็บ่ค่อยหลายแต่ว่าก็มาหลายอยู่ครับผมเดี๋ยวไปเห็นรถจอดเรียงกันใส่ได้อยู่ พูดนะครับเจดีย์พระธาตุหมื่นหิน นี่ครับลานจอดรถ โอเคครับหาหมองจอดรถก่อนถึงแล้ววัดพระธาตุหมื่นหิน ข้างในมีทางผม เนี่ย นี่ครับมาฮอดแล้วนะครับนี่วัดพระธาตุหมื่นหิน เดี๋ยวเขาไปชมไปเบิ้งข้างในกันครับ ประตูทางเข้า
พระคัมภีร์ต่างๆ
อันนี้เป็น
ปิดผนึกปิดตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมบนยอดสีทองที่ท่านเห็น
ผู้องค์ดำนะครับพญานาคองค์ดำ ทางนี้เป็น หัวเพิ่นโผล่มานะครับเพิ่น
พระธาตุมีทั้งหมด7 ชั้นชั้นสีทองเป็นชั้นที่7นะครับ สามารถขึ้นชมได้ 5ชั้น
คืออยู่ใต้ธาตุนี้นะครับ
เพราะชั้นที่ 6จะ
เดี๋ยวว่าสร้างสิพาพี่น้องไปเบิ้งเพิ่น
นำพระพุทธรูปของสำคัญต่างๆบรรจุอีกนะครับ เป็นโถงใหญ่ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 5 นะครับมีระเบียงรอบพระธาตุ
มุดใต้ธาตุออกมาโผล่หัวมาทางนี้นะครับไม่รู้ว่าหางเพิ่นโผล่ทางใดเดี๋ยว พาพี่น้องไปเบิ้งนะครับ อ้อมธาตุไปเบิ้งครับ
แนะนำให้ เดินขึ้นไปชมวิวสักนิดหนึ่งนะครับผมอากาศดีไม่ร้อนนะครับ ขึ้นไปชมวิวแล้วถ่ายรูปอำเภอเขาวงทำไมถึงได้ชื่อเขาวงนี่แหละครับ ขึ้นไปแล้วจะรู้เลยคำตอบ
พายางอ้อมเบิ้งพระธาตุนะครับ เบิ้งตัว พญานาคลำตัวพญานาคว่าเพิ่นไปโผล่ทางไหนแน่นะครับ นี่ทิศทางหนึ่งนะครับลำตัวพญานาคองค์ดำเพิ่นก็มาโผล่ทางนี้ครับ นี่ครับ ลำตัวพญานาคเพิ่นมาโผล่ทางนี้ ส่วน ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ก็ เมื่อมือสองมือที่ผ่านมาก็มีคนมา แก้บน เป็นหัวหมูเป็นไก่เป็นไข่นะครับ เนี่ย ท้าวเวสสุวรรณ คือเพิ่น ขายทีหรืออย่างใดสักอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยล้านนะครับเพิ่นก็เลย แนวมาถวายเพิ่น เดี๋ยวพายางอ้อมเบิ้งเดี๋ยวพาเขาไปข้างใน พระธาตุน้ำกันครับ นี่คือหางเพิ่นนะครับ หางเพิ่นมาโผล่ทางนี้ นี่ครับ นี่หางพญานาค มุดลงไปในใต้ เจดีย์เนี่ยครับ ใต้ธาตุพระธาตุหมื่นหินเนี่ยครับ แต่เพิ่นมาโผล่ทางนี้ ทางนี้ก็มีอีกนะครับนี่เนี่ย ก็คือ เป็น มุดอยู่ใต้ธาตุนี่แหละครับ ทางคุณเป็นหัวทางพี่เป็นหางเพิ่น นี่ครับเพิ่นมุดลงไป นี่ครับ อ้อม พระธาตุแห่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้งข้างในกันครับ
มันเป็น มันเย็นเนาะ ไอ้การนั่งเรืออยู่บ่ได้นี่ มันนอนคนเดียวนอนได้เนาะ นอนเดียวไงนะมันตก ไงนอนคนเดียว นะใช่ไหม แต่เนี่ยไม่รู้ว่ามีแบบไม่รู้มีก็แบบนี้ มันตกอะไรนะ เหยียบได้แบบนี้นะ
พี่น้องขึ้นมาชั้นสองนะครับ นี่ครับบริเวณชั้นสอง ขึ้นมาชั้นสองนะครับวิวทางนอก นี่ครับเป็นอย่างเขาคือเอิ้นเขาวง ก็คือ มีภูเขาล้อมรอบ ตรงพระธาตุนี่แหละครับ อ้อมพระธาตุเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ เขาก็เรียกเป็นอำเภอเขาวงนะครับ เป็นเขาวงอ้อมอยู่ คือเบื้องชั้นสามกันครับ โอ้ข้างนี้ ชั้นสามยังบ่ทันมีหยัง ยังโล่งอยู่ผมทันได้เฮ็ดแล้วเนาะ นี่อีกชั้นขึ้นไปเบิ่งอีกชั้นหนึ่งครับ อันที่สี่ อันสุดท้าย โอ้มีอีกอยู่ บ่ขึ้นไป มาสนิทกับซาแล้ว นี่ครับลานจอดรถที่ผมมาเมื่อกี้ โอ้ ฝนตก บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าห้องมุมดุม นี่อีกสั้นนะครับขึ้นไปเบิ่งวะ ไปกันนะ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว โอ้นี่ครับชั้นสุดท้าย ห้ามขึ้น ขึ้นไปมาแค่นี้นะครับ บ่ขึ้นไปข้างบน โอ้ย่างอ้อมได้พี่น้อง นี่นะครับภูเขาอ้อมเลย เขาถึงเอื้อนภูอำเภอเขาวงนะครับ <laughs> บ่หลม
จะให้ดูหนึ่งสองสาม
วิวสวยพี่น้องวิวสวย ครับกลับจาก พระธาตุ หมื่นหินกับมาต่อธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลานะครับ มื้อนี้เป็น มื้อวันจันทร์นะครับ คนบ่หลาย ตัวก็มีอยู่ครับว่าบ่หลายก็เต็มเมืองแล้วครับข้างใน นี่ศาลากลางน้ำ ที่เพิ่นฉลองไปว่างวันที่8 พฤษภาคมหันเนาะ ต่างจากไม้สักเบิดข้างหลังนะครับ
ไปเอาตังค์สดมา800
ก็
เขาไม่รับโอน แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้น้องไปเอา
ใส่ดอกต้นต่อไป คนนี้เอากุหลาบไหล
เราไปขายต่อเลย
ใส่ดอกต้น ข่อยก็เมื่อครู
แต่ก็มือแบบ แต่ก็มือแบบ ญี่ปุ่น คนไปบ่หอด ครับ นั่นเป็นงาน ปัญหา พระสมเด็จเป็น
นี่แหละฉันดูหมด บูชาปูนี่นะ
มันแดดเมื่อวานคน 40,000 กว่าคนนะพี่น้อง นะเมื่อวานเนี่ยญาติธรรมมา เยอะกว่านี้ประมาณ20 เท่านะ นั่นแหละ เนาะเอา อันนี้ไม่รู้อะไรนะจะเหยียบกันเนื้อเอา เอาข้างหลัง ฮึบ เอาข้างหลัง <laughs> ด้านข้างด้านข้าง <laughs> ข้างหลังอาจารย์ข้างหลังอาจารย์น่ะ ไม่ลุกนะเราไม่ลุกนะนั่งกับที่เด้อนั่งกับที่เด้อ ชึบเนี่ย ได้ไหม เอาชึบ <laughs> แบ่งเพื่อนเด้อคนละเส้นไป นะครับ โอ้ เนาะ
อธิษฐานยกพระอธิษฐานยกพระเราจิตใจนิ่งๆนะจิตใจนิ่งๆเราลึกถึงหลวงปู่ไว้ ใจนิ่งๆ
เราต้องกลับก่อน เราต้องกลับอีก ที่สามดี
บ่ขึ้นดอกลาบ่ขึ้นดอก บ่ขึ้นดอก <laughs>
หนักมากเลย
หนัก
ใช่ต้องเช้าอ่ะ หนักขึ้นกว่าเดิมนะ
ต้องปฏิบัติเยอะๆเด้อทีนี้นะ น้องๆอันนี้หวานไหม
<laughs>